เวลาสายัน ประชาในวันละแวง ใจดี พระศาสนาจะตีให้แรง
ได้ควังกระทู้คู่ขันในเสียวซ่านอินทรีย์
มาใส่ลายป้ายสีให้สตรีลายแรง
เราหญิงไทยใจพุทธบริสุทธิ์ผ่องใส
รักประชาธิปไตยไม่มีใจเปลี่ยนแปลง
รักสงบภายในอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญ
ยกขึ้นเชิดเถิดทูลแล้วมีศูนย์เสื่อนแสง
ไม่มักมากอยากได้แล้วมีใจเป็นธรรม
ไม่ทุจริตคิดยำเราไม่ได้ทำข่าวแพง
การกักตุนข้าวสารต้องมีเงินล้านขึ้นไป
เขามุ่งมาหากำไรเขาเข้าใจพลิกแพลง
คนให้ด่าหน้าด้านไม่สงสารคนจน
คิดประโยชน์ส่วนตนใช้อิทธิพลแอบแฝง
จะจับได้ค่าหลังเขาก็ยังไม่ร้อน
เพราะว่าเขามีเงินป้อนกินแล้วก็นอนยิ้มแฉ่ง
ในเรื่องนี้รัฐบาลได้จัดการวางกฎ
ดัดสันดานคนคดเพื่อลงโทษให้แรง
แต่ยังอันก็ยังมีพวกเศรษฐีเมืองไทย
ยังลงทุนตุนเอาไว้จับตัวได้หลายแห่ง
คนอย่างนี้ไม่ประเสริฐไม่ควรเกิดมาเป็นไทย
จะทำให้ชาติเสียหายไม่มีใจระแวง
จับได้ควรประหารอย่าได้มีการไกล่เกลี่ย
เลี้ยงเอาไว้ก็จะเสียเลวกว่าเหี้ยหลังแดง
เวลาสายัน ในวันละแวง ใจดีพระศาสนา
ตีให้แรง
เมื่อเองจะไว้จะว่าควรที่หน้ากันให้ชัด
ไม่ต้องมากลัวใครกัดไม่ต้องมาหวาดระแวง
ส่วนคนอื่นเองด่าไม่ไว้หน้าเลยนะพ่อ
เข้าใจประดิษฐ์ติดต่อฉันจะขอโต้แย้ง
เองกักตุนสินค้าทั้งหยูกยาต่างๆ
ทั้งผ้าขาวผ้าบางเรายังไม่อ่างชี้แจง
ของกินของใช้เครื่องไก่เครื่องกล
ตลอดทั้งยางรถยนต์นี่เองยังขนไปแอบแฝง
ถูกด่ากันทุกจังหวัดตุนกระดาษตุนน้ำมัน
ทำให้ตลาดป่วนปั่นฉันไม่ได้กลั่นกล่าวแกล้ง
พระเจ้าตัวอัปรีมันแซงลี่บนหลังคน
ลาดสะดอนลอนหล่นเขาพากันบนด่าแช่ง
พอของขาดตลาดแสนชั่วชาติต่ำช้า
ไปหยิบโยนขนเอามาขึ้นราคาแพงๆ
ขายขูดเลือดขูดเนื้อไม่ไว้เยื่อไว้ใย
ไม่สงสารคนไทยที่นอนหัวใจเหี่ยวแห้ง
ว่าพอมหาจำเริญจะขนเงินไปไหนกัน
แต่ความตายเป็นที่มันเราควรจะหวั่นระแวง
เอ็งทำชั่วไม่ได้ละช่างลืมพระลืมสงฆ์
ใจละโมบโลภหลงไว้งงอยู่แต่แบง
ต้องใช้เบี้ยแฟนคอแล้วติดยี่ห้อประจำ
ให้สมน้ำหน้าเจ้าบากามไอ้ที่มันทำของแพ้
ใจดีพระศาสนา
ตีให้แล
ใจดีพระศาสนา
ตีให้แล